กราบคารวะพี่น้อง อำเภอสระไครครับเนาะ หนองคายที่เคารพทุกคนครับ ผมขออนุญาต มาเยี่ยมมายาม ผมอยู่ขอนแก่น ขอนแก่นยี่สิบห้าอำเภอครับ โอ้กว้างใหญ่ไพศาล มีนายกอบจดีอยู่การพัฒนา ผมก็อยากให้ จังหวัดหนองคายของเฮานี่ ได้มีนายกอบจที่เป็นผู้นำท้องถิ่นพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองให้มีความเจริญ การเลือกตั้งเที่ยวนี้ ผมได้รับมอบหมายจากพรรคเพื่อไทยให้มายืนยันกับพี่น้อง ว่ากรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย โดยการนำของนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรค มีมติเป็นเอกฉันท์ ส่งนายธนพลไลละวิทย์มงคล มาเป็นนายกอบจครับ การเลือกตั้งนายกอบจเที่ยวนี้ พรรคเพื่อไทยขอเป็นเจ้าภาพ คันว่าภาษาเข้าใจง่ายๆเจ้าภาพนั้นหมายความว่าการรับผิดรับชอบเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยเกือบที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สิ่งใดที่ในอดีตพรรคเพื่อไทยพลังประชาชน และก็ไทยรักไทยได้เว้าไว้ ซึ่งส่วนหลายเว้าแล้วเว้าอีหยังมันเฮ็ดได้เบิดเนาะอันนี้เว้าคมหลังกัน วันหนึ่งเห็นนายกเพิ่นถามแล้วว่าใส่สามสิบบาทบ่พี่น้องออกก็ว่าใส่ อันนั้นคือเฮานโยบายเฮาเฮ็ดอยู่ติดกับพี่น้องตลอด ท่านทักษิณชินวัตรจากประเทศไปสิบสี่ปีครับ เป็นอย่างเฮาจำบ่ลืมเพิ่น ทหารขาแล้วขาอีก ยึดทรัพย์หกหมื่นล้าน ยึดของอ้ายยังบ่พอยังมายึดของน้องสาวอีก สามหมื่นห้าพัน ล้านครับ บักภาคประยุทธ์นี่หาเงินบ่เป็นพี่น้องที่เคารพ บ่เป็น <laughs> หูจักบักภาคบ่ บักภาคก็บักปอบมาหากินตับกินใส่เศรษฐกิจพี่น้อง อันนี้ผมไม่ได้ว่าให้เขาได้ครับแต่ว่าเบิ่งการทำงานเพิ่นแล้ว เพิ่นมาบ่ถือทาง ที่ผมถืออยู่นี่ผมกำลังไล่สดให้ทักษิณเห็นนะครับปรบมือให้เพิ่นเบิ่งได้เพียงเนี่ยครับ อันน้อยๆที่เห็นนี่มันไปทั่วโลกเลยพี่น้องครับ เป็นตะงึดด้วยนี่เป็นตะงึด ข่าวสารต่างๆซุมือบ่ต้องไปเบิ่งโทรทัศน์ เป็นหยังเด็กน้อยอยู่กรุงเทพ ชุมนุมหม่องไหนบ่บอกครับ พวกความมั่นคงตำรวจทหารหัวหมุนเลย ไปหม่องนึงมันจะง่ายไปหม่องนึงครับเห็นบ่ล่ะเอาตู้คอนเทนเนอร์มากั้นเขาพนว่าไปซะ ย้อนมือถือนี่ครับ เจอกันที่ห้าแยก ลาดพร้าวนะพะนะ มือนี่จักสิไปใส่กันไหน มีรถขายลูกชิ้นเขาเอิ้นว่ารถ ซี ไอ เอ ไปก่อนครับ คัน ซี ไอ เอ ไปเลยบัดนี้ทหารก็เป็น ซี ไอ เอ ปลอมต้มกัน ทหารนำบ่ท่านย้อนมือถือ พี่น้องครับผมมามือนี้ผมมายืนยัน มากับอ้ายกับไส้ผม ท่านพ่อบักเสือเนี่ยเนาะแม่บักเสือปรบมือให้แน่ ตอนแรกคือยังซื้อพ่อบักเสือ <laughs> บ่ลูกไส้คนคนโตหัวปีซื้อว่าบักเสือพะนะก็เลยเป็นบักเสือครับแม่บักเสือนี่แหละ หูจักกันมาโดนกันตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเป็นสสพร้อมกัน คันเกิดพร้อมกันแม่นแม่นได้เป็นหมู่กันครับ วันนี้เราบ่เกิดก้อนผมซะ ปีนี้ห้าสิบเจ็ดน้อยเนาะ โอ้เจ็ดสิบห้า โอ้ยมึงมันห้าสิบเจ็ดสำหรับแม่บักเสือนี่ก็ที่ได้เรียกกับผมนะครับผมมือเพิ่นเนาะว่าจะบอกผมหกสิบแปดแล้วครับ ถึงเวลาถึงเวลาต้องเศร้า คือว่า เฮ็ดก็เฮ็ดได้อยู่ดอกแต่ว่ามัน กำลังวังซ่าความคิดความอ่าน สมัยสมือต้องให้ หัวดำออกก้อนครับหัวดอนน้ำก้น ที่ดำนี่คือย่อมเนี่ยครับเนี่ย ใครเป็นปล่อยธรรมศาสตร์ก็สิแถวๆนี่แหล้ว <laughs> ย่อมออดาดสี่สิบบาท ย่อมเองครับย่อมเองหรอก <laughs> บ่แม่นว่าพูดรุ่นผมสิบ่มีประโยชน์มีครับมีเอาประสบการณ์ ประสบการณ์ที่เฮ็ดไว้เป็นสสห้าสมัยเป็นรัฐมนตรีสี่กระทรวงผมครับ จากศึกษาธิการตอนเป็นรัฐมนตรีแรกๆอายุสามสิบเก้าปีนึงได้แม่ ยางผ่านหนังสือนี่ผู้สาวขวดฝาใส่หมดเนี่ยสามสิบเก้าปีมันธรรมดาเลย เป็นอยู่ศึกษาเป็นอยู่วิทยาศาสตร์มาอยู่เกษตรและมาอยู่คมนาคมครับ แล้วก็อยู่กับพระเยทักษิณล่ะบ่ไปใส่เลย สมัยแต่ก่อนก็อยู่มาตั้งแต่พลังธรรมตั้งแต่สมัยพ่อใหญ่จำลอง พ่อใหญ่ทักษิณมาเฮ็ดสามสิบบาทแล้วผมบ่หนีจากเพิ่นครับ เพราะว่าสามสิบบาท มันมีความสุขแล้ว มันสิทุกข์หยังเกินบ่มีเงินไปหาหมอเลยครับเท่านั้นล่ะ ทุกข์นั่นทุกข์นี่ก็ว่าสู่ทุกข์เจ็บท้องไปหาหมอฝนตกฝนตกลิ้นย่ำยังก็ทุกข์แต่ว่าบ่ทุกข์ตอนสิออกลูกบ่มีเงินครับ อันนั้นล่ะเอาปรบมือให้พ่อใหญ่ทักษิณให้เราเห็นอีกจังเลยนะครับเนาะ โอ้ครับสิบสี่ปีแล้วแล้วน่าสิลืม มามือนี้ท้องถิ่นมันเกี่ยวหยังกับระดับชาติ มันแยกกันบ่ออกครับ พรรคเพื่อไทยมีคณะกรรมการ การปกครองส่วนท้องถิ่น พิจารณาว่าหนองคายเป็นยังไงอุดรเป็นยังไงขอนแก่นเป็นยังไงสิพัฒนาจับไม้จับมือเอานโยบายส่วนกลางนโยบายระดับชาติมาสอดรับกับเมืองหนองคาย เพื่อสิไปจับมือกับสปป.ลาวจังได มันใส่ผู้เดียวใส่หัวเดียวกับทีมรีบบ่ได้ครับสมือนี้เก่งปานใดก็สู้เล่นเป็นทีมบ่ได้ พ่อใหญ่ทักษิณคันบ่มีอดิศรเล่าก็เว้าบ่เลิกปานนี้ปานผมมาอีสานก็ได้ พึ่งกัน ผมก็เลยเห็นว่ามติของพรรคที่ออกมานี่ เลือกคุณธนพลนี่ โอ้ผมคิดหลายอยู่เด้ มีคนสนใจหลาย อยากสิเอาพรรคเพื่อไทยนำนำทางนี่ เบิ่งแล้ว คนนี้น่าสิดีกว่า อันนี้บ่แม่นมาย่องกันอายุสี่สิบปี ว่าภาษาอังกฤษนี่เรื่องเดียวกับเก่งก็บอกประยุทธ์แล้วล่ะ เนาะบอกนั่นก็แบ๊ะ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  ว่าปันผีบ้านะ <laughs> โอ้ยนะครับเฮาได้คนผีบ้ามาเป็นนายกอยู่เจ็ดปีแล้วเนี่ยครับ เอาเฉพาะการเว้าการจาการเจรจาข่วมกับสปป.ลาว เพิ่นบอกแล้วว่ารถไฟความเร็วสูงสิแล้วสินค้าต่างๆทั่วโลกโดยเฉพาะจากจีนมากองเจมเฟียมอยู่เวียงจันทน์เฮ็ดจะได้สิขวมมาทางนี้ได้ สินค้าของเฮาโดยเฉพาะเมืองหนองคายนี่เฮ็ดแล้วเฮ็ดยังไงสิไปทางเวียงจันทน์แล้วส่งไปทางคุนหมิงปักกิ่งได้ ทุกย้อนหยังหูจะบ่พี่น้องนั่งอยู่นี่ ทุกย้อนหยังทุกย้อนบ่มีเงินครับ แม่นบ่ อ่าคันมีเงินมันบ่ทุกข์อีแม่เสื้อผมนี่สมัยยิ่งลักษณ์ขายเข่าได้หมื่นห้าพัน ออกโตโยต้าป้ายแดง แม่นบ่ล่ะครับ บ่ถูกครับเดี๋ยวนี้ยางพาราทประยุทธ์สิไปขายดาวอังคารมาแม่มึงเอ้ย ห้าหกกิโลร้อย มันมันมันไปบ่ได้มันต้องอาศัยคนที่มีประสบการณ์ พรรคเพื่อไทยก็เห็นว่าว่าเมืองหนองคายเป็นเมืองหนาดานเลยอนุมัติให้คุณธนพลนี่ล่ะ เพิ่นมีความรู้จบวิศวะ ว่าภาษาอังกฤษจากประเทศอังกฤษ ต่างประเทศบ่ต้องไปห่วงครับผมว่าชัดเจนเมืองหนองคายต้องยกระดับแล้วล่ะ ผมบ่ได้ว่าว่าคนที่ผ่านมาเพิ่นดีบ่ดี แต่ก็เปรียบเสมือนยางรถยนต์แหละคนเฮาใส่มาสิบเก้าปีแล้วดอกมันสิมีหรืออยู่บ่ เจ้าสิขับ <laughs> ยางรถยนต์สิบเก้าปีขับไปมันสิบ่แถลกแฉลบลงข้างทางบ่พี่น้อง พ่อเปลี่ยนกับเปลี่ยนสายยางอะนะอันเดียวกันนั่นแหละกับกับนายกครับ ผู้แทนก็คือกันพี่น้องครับคันดีก็เอาต่อไปคันบ่ดีก็เตะถิ่มตัวผู้แทนเป็นพ่อเป็นแม่เขาเนาะครับนายกก็เป็นพ่อเป็นแม่เขา อันนี้ผมบ่ได้มาบอกให้เขาเด้อครับแต่ว่าบอกไปเบิดแล้ว ให้ขึ้นให้ห้ำให้ฮ้อนเอาตัวเนาะให้เบิ่งเอาคักๆเพราะว่าผมมากับมายืนยันกับพี่กับน้อง บ่เห็นผมก็เห็นทางโทรทัศน์ทาง YouTube อยู่ดอกบ่ไปใส่มาใส่ดอก มื้อนี้เสร็จแล้วก็สิกลับไปร่วมงานในวันเฉลิมอยู่บำรุง มื้ออื่นเช้าไปอุบลครับ ทั้ง เชียงใหม่ก็โทรมาเชียงรายก็โทรมา นครพนมโทรมาผมไปแล้วนั่งฟังยังสี่ล่ะครับ โดยเฉพาะเชียงใหม่โอ้ยคนเป็นหมื่นเป็นห้าพัน พวกเข้ามาย่อยมองร้อยสองร้อยห้าร้อย นั่งอยู่เรื่องสี่ฟังเสียงปรบมือเด้อครับปรบมือไม่ดู ดังๆเบิ่ง ฟังแต่เสียงปรบมือก็ได้เดี๋ยวได้แม่เดี๋ยวนี้ แต่ว่าบ่มั่นใจตอนลุกขึ้นสิจื้อได้เบอร์ได้บ่ตอนละ ไอ้ตอนปรบมือเนี่ยแน่นที่สุดเอาไหมเนาะเอาไหมเอาไหมเนาะฮ่าท่านแปลว่าล่ะ ลุกขึ้นแล้วสิลืมบ่ละเบอร์สองกัน เพราะว่าต่างคนต่างหาเนี่ยครับต่างคนต่างตึกแห่เนาะผู้ใดดีก็เอาผู้นั้น บ่มีหยังยากเกินการหาเสียงแม่ บ่มีหยังยาก เมียจักสิเลือกบ่เลือก ถ้าพ่อใหญ่สจกราบมึงเห็นบ่ไปตายไอ้ตนแล้วบ่พ่อใหญ่ยังก่อซื้อยังก่อ พ่อใหญ่หลวยครับเอาเล่าเป็นถ้าเราอยากเป็นเล่าคักวันนั้นบ่มือให้พ่อใหญ่หลวยได้ไปไหนล่ะ เอาคนนั้นสิละมันอยู่ใกล้บ้านใกล้ซอง สจซ้ำเป็นพยาบาลเฝ้าไข้ คันเอานายก อัพแล้วคันว่าเอาสจเพิ่นขวงกันนะครับบัดนี้ นายกไปแนวหนึ่งสจไปแนวหนึ่งโอ้ยมัน มันพัฒนาบ่ได้ เอาก็เอาเป็นพรรคซะ มักพรรคนี่เอาพรรคนี่พรรคการเมืองต้องยุ่งกับการเมืองนะครับคนไหนบอกว่าพรรคไม่เกี่ยวแสดงว่าไม่เข้าใจวิธีการระบอบประชาธิปไตย พรรคการเมืองคือสถาบันของประชาชน ประชาชนเป็นเจ้าของพรรคการเมืองต้องรับผิดชอบ อย่ามาตัวดูนี่พี่น้องประชาชนมีความรู้การเมืองดีแล้ว เป็นอย่างจะเอาเพื่อไทยคันเพื่อไทยดีก็ย่องเพื่อไทยเที่ยวเพื่อไทยบ่ดีเที่ยวนาบ่ให้เข้าบ้านครับ เป็นจังซั่น แต่ว่าส่วนตัวผมนี่ผมอยากให้พี่น้องแบ่งแบ่งแยกเรื่องประชาธิปไตยกับเผด็จการซึ่งพี่น้องหู้อยู่ดอก สิโยงไปหาเฒ่าประยุทธ์ เฒ่าประยุทธ์นี่เป็นนายกนี่มาทางหน้าต่างไม่ไง เขาเรื่องเขาสิมนเอาคือเกาบออยู่กับพี่น้องครับอันนี้ย่านเรื่องเงินเขามาซื้อมาหยังผมว่าห้ามดอกขันย้ำเลือกตั้งย้ำไหนมันก็ซื้อเสียงย้ำนั่นแหละ <laughs> ผู้ลงคนว่ากูอยากให้เลือกซุ้มือวะดีกูกูไปตัดอ้อยวะ <laughs> แม่นบอกพี่น้องเอา <laughs> ไปตัดอ้อยก็จะไปปลูกนั่นไปโอ้ยเสียหยามั่นก็สิได้เกือบตาย คันเลือกแต่ละมือกูก็จะขักพยังวาอยู่ แต่ว่าเลือกไปแล้ว ก็ไม่ได้เห็นว่าชนะเบิดเลยครับอยู่ขอนแก่นนี่แห่งใจคักก็เมืองหนองคายครับ เลือกผู้แทนเลือกย้ำได้เถาพ่อใหญ่แค้วนรปฏิก็ได้ เพราะเราติดคุกสู่กับพี่กับน้องมาหลายเป็นสสสว เขาเอิ้นว่าคันเลือกตั้งเนี่ยกินเหล้าแล้วสมัยก่อนนี่เลี้ยงเหล้าได้ดิ กินเหล้าแล้วในแค้วเบอร์ไหน เมาเหล้าเบอร์อื่นบักแค้วเบอร์ไหนพยังว่า กินเหล้าในสวัสดิ์ปฐิมพัฒน์ทิมบัตในกระจางอีแม่ กินเหล้า กินเหล้าแล้วในแค้วเบอร์ไหนกินเหล้าในสวัสดิ์ทิมบัตในกระจางเนาะบัดนี้ทั้งน้องไข่เฮากะรับเงินเบอร์ไหนกับมากาเบอร์สองสันว่า <laughs> แม่บ่เอา <laughs> ผมบ่ห้ามลาบดอกครับย่ำสิได้ผู้ใดบ่ผู้ใดบ่อยากได้เงินเนี่ยอย่าเอาไปปัวเด้อครับ อย่าเด็ดขาดมันเสียเวลาหมอ เอาเงินได้ให้หือพนักหีฟ้าวเลยให้เราไปตายซะคืออย่างนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นเขาสิหาอย่างเอาโลดเนาะพี่น้องผมบ่ได้ว่าให้เพิ่นแต่เฮาได้เอาอาศัยคุณภาพเอาอนาคตมาฝากพี่น้อง เมืองหนองคายมันมีหยังเฮ็ดหลายครับ ผมคนขอนแก่นผมบ่กล้าเว้าดอกบ่กล้าแทรกแซงพี่น้อง เพราะท้องถิ่นเป็นเรื่องของท่านทั้งหลาย คันขอนแก่นผมจะเถียงอยู่ผู้ลงคนเอาคนขอนแก่นคือสิมาเก่งขอนหนองคายมานะ บ่ผมบ่เก่งดอกผมขึ้นอยู่ต้นขอนแก่นล่ะขอนแก่นกันผมสมัครยำไหนพอได้ยำนั่นนะเนี่ย แม่นบ่ล่ะเป็นรัฐมนตรีสี่เทื่อที่บอกให้ฟังมันตบมือไหนคือเนี่ยยางเลยตบตบมือได้เป็นอย่างไรนะ <laughs> โอ้ยบ่ได้ยศถาบรรดาศักดิ์สูงดอกครับ ลูกเศร้าให้เศร้าหน้าปูซื้อว่ากึม บ้านหนองข้วยทาสวรรค์มั่นจาครับปูผมอ่านหนังสือบ่ออกเป็นนายห้อยงัว ญาซื้อว่าญาหลาด ญาหลาตาบอดก้อนตาย พ่อผมเป็นสสขอนแก่นดิพ่อใหญ่ท่องปักเพียงเกต ต่อไตมาอยากเรียนกฎหมายผมก็เรียนกฎหมายเรียนจนได้เป็นด็อกเตอร์แม่เขาเรียกว่าด็อกเตอร์อดิศร ไม่ใช่ว่าด็อกเตอร์แปลว่าหยังอ่ะบักลามันยังไง <laughs> บ้านน้องก็คุ้ยตามไอ้ด็อกเตอร์ดอรอดคืออันคืออันดอนมันคือว่าอันด็อกเตอร์คืออันด็อกเตอร์คือว่าอันดอนแล้ววะ <laughs> พี่น้องครับเกิดจากท่านทั้งหลายสั่งผมคิดว่า สมควรเปลี่ยนกับเปลี่ยน ซะ เนาะยางมันเลือนแล้วล่ะ ยางบ่มีดอกแล้ว เอาไปก็ ผมว่ามา มันต้องพัฒนาอย่างน้อยให้มันทันประเทศลาวไว้ บอกยังไงซะ สมัยตะกี้นี่ ดูถูกเขาได้ว่าลาวบ่ดีจังสันจังสี่เนาะ บัดนี้มันสิโป้บัดลาบักแตงสร้างหน่วยไปเห็นบ่ล่ะ รถไฟนี่สมัยยิ่งลักษณ์สีสร้าง สีสร้างในราคาสองล้านล้าน บักเทพเทือกสุบรรณบักแขนจงนี่ตัวเป่านกหวีดปี๊ดปี๊ดบ่ล่ะ ไล่ยิ่งลักษณ์ออกไป แล้วนี่สั่งหกล้านล้านบาทก็บ่ได้ครับ ก็ต้องอาศัยเขาทั่วทั้งเมืองลาวก็ได้ ผมไปแล้วเขาเจาะเจอผู้เขาเจาะอุโมงค์ครับจีนสั่งเพราะท่านพอเข้าแล้วไม่ไม่ไง เศร้าหานาทีสามสิบนาทีหอดหลวงพ่อบางไหม เป็นตาไปเที่ยวอยู่เนาะเหตุจังไหนสินค้าหนองคายนี่โดยนายกอบจนี่สิเอาไปขายทั้งพุ่นใด เงินมีมันกับบ่ถูกแบบที่ผมว่านี่ล่ะ ฝากไว้เด้อครับเด้อจังใดก็ได้ ผมก็ไล่สดไปให้พี่น้องได้เบิ้ง คนทั่วโลกได้เบิ้งได้เห็นความการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องตามระบอบประชาธิปไตยการเลือกตั้งนี่ผมว่าดีกว่าการรัฐประหารนะครับ เลือกตั้งซัวดีจังไดพี่น้องก็ได้เลือก ผู้ใหญ่บ้านพี่น้องเลือกไปดีกว่านายอำเภอตั้งครับ แม่นบ่เอา ผู้ใหญ่บ้านเลือกไป ซัวดี กันยังฟังพี่น้อง ประชาธิปไตยวันที่ยี่สิบเนี่ยครับเขาถามมาดนได้เลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยเขาบ่ค่ายจะเถือกบกินเดือน บัดนี้ค่ายไม่เฮาแล้วก็เฮ็ดจบเจือซะเนาะครับเนาะ ผมก็สิได้มาเยี่ยมมายาม ท่านนายกธนพลอับเนี่ยคันเป็นแล้วก็สิไปประชุมกับผู้ว่ากทมก็สิว่าอายเขาตัว ไปประชุมกับนายกอบจขอนแก่นมันก็สิทอกันตัวคนเฮาก็ได้ศักดิ์ศรีจบอังกฤษเป็นวิศวกรเนาะ ไปยืนกับบักภาคประยุทธ์นี่นั่นสิดีก็มันหมดตัว <laughs> โอ้ยเบื้องหน้าตาประยุทธ์ผมว่าบ่เป็นตามุมแรงหรอกครับบ่เป็นตามุมแรงเด็ดขาดเอ้าปรบมือประยุทธ์ออกไป ประยุทธ์ตอบไม่ออกนะ ประยุทธ์ออกไปไม่ออก <laughs> โอ้ยปันเล่นเฮ็ดหน่อยบ้ามึงเอ้ยขึ้นได้ใจจะยังไงมันสิไปล่ะเขาต้องแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยสวบ่ต้องมาเลือกเลือกนายกอีก เขาอยากให้ออกไปซาอยู่มาเจ็ดปีแล้วละย่ำตายเขาก็ได้อ่านประวัติแล้วล่ะว่าเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีน่ะเห็นบ่ล่ะเป็นเที่ยวนี้คะแนนได้หน่อยก็พวกผมแต่เราเอาสวมายกมือให้เจ้าของมาเป็นนายกคันบ่แก้เราก็เป็นอีกครับ เป็นอย่างสร้างเล่าบ่ส่วนตัวบ่ครับแต่ว่าเราแก้ปัญหาเศรษฐกิจบ่ได้อย่างเด็ดขาดครับ ดีแต่เล่าเล่าคิดว่าคือทักษิณทักษิณมีประชาชนเป็นเจ้านายก็เฮ็ดสามสิบบาท เท่าประยุทธ์นี่ บ่มีผู้ใดเป็นเจ้านายครับเราคิดแบบทหารซื้อเรือดำน้ำไหมครับ มันสิมาดำย่ำไหนมาหาแม่น้ำโขง มันสิไปรบกับไผกับ บ่มีผู้ใดรบแล้วลาวเวียดนาม พวกกัมพูชาเขาเศร้ารบเขารบมาเป็นร้อยปีแล้วครับคือตั้งกัน อ่ะบังไฟพยาน <laughs> โอ้ยกับผมผมนี่ก็เมื่อยด่ามันเนี่ยด่าเสมอเสมอมันก็หน้าด้านอยู่ <laughs> กับมือนี่ก็ขอบอกสั้นๆซ้ำนี่แหละเนาะไอ้เนาะมือ ก็อีกสองอัน <laughs> คนขอนแก่นเห็นโทรเห็นโทรทัศน์จากเตะโทรทัศน์ถิ่มหมดเลย <laughs> ครับ อ่าครับ
ฟังเสียงแคนครับ
โอ้แค้นโมมี่เลยเหรอเขาก็ห้ามเป่าไหมเขาก็ห้ามเป่า ห้ามฮอดสอสอมาหาเสียงให้สจครับ คันเป่าแค้นขึ้นเนี่ยโอ้ยเบอร์สองก็พังเลยเหรอ ผมนี่เป่าแค้นเป็นย้อน หมอแค้นสมบัติสิมลากับตาบอด โอ้ยเก่งเก่งกับย่ำซ่อมเพิ่นนี่เจ้าท่านสสคือบ่เอานิ้วนางใส่ปะนะ ปานว่าตาเจ้าของเห็นนะครับ ผมมือให้อาจารย์ผมเนี่ยสมบัติสิมลาครับ คนบรบือบ้านกุนหั่งนี่มือนี้อยากเป่าแค้นเนี่ยฟังอยู่ผมเป่าแค้นผมเป็นนายกสมาคมหมอแค้นแห่งประเทศไทยเลย นายกรัฐมนตรีวาสนาบ่ฮอดดอก <laughs> แต่ว่ายืนแทกกับบรรหารเลยเด้บรรหารศิลปอาชาอดีตนายกบ้านเฮาเท่าบรรหารเตี้ยก็ผมก็ยังได้เป็น <laughs> ยังว่า อันนี้บ่ได้เทเยอะทะยานมันนั่นหรอกครับนอกท้ายที่สุดผมก็สิอำลาผ้าจากอีกสองจุดหลังจากนั้นผมจะขึ้นเครื่องบินจากอุดรไปกรุงเทพ เตรียมตีสี่ก็ไปขึ้นเครื่องบินไปอุบล จังใดก็งวดนี้ให้ออกเบอร์สองนะแม่เด้อจังใดก็ได้ สาธุยกสองนิ้วน้ำกันดูยกสองนิ้วครับ เออยกในวัดเด้อยกในวัดเด้อ ยกในวัดเด้อ บัดสิเอาไหม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่พี่น้องครับ ไผสิหลิงเห็นใส่ทางในนกขี่ที ปากมันห้องพืชพึ่งพืชพึ่งตาผลิงใส่กระปู บ่มีไผอัศจรรย์ใจโอ บ่มีผู้ใดหูจักว่าผู้ใดคิดจังใดครับ ยากที่สุดแต่ว่าผมเชื่อมั่นว่าระบอบประชาธิปไตยสร้างความคิดสร้างจินตนาการให้พี่น้องพี่น้องเฮ็ดเอาเงินทองบ่มีบ่สำคัญ ใจหน่อยพุ่นดอกเนาะแต่ยินข่าวเพิ่นใจแต่ให้เพิ่นใจดิ หัวคะแนนเที่ยวนี้ก็ไปเอามาจากผู้สมัครซะ หัวคะแนนก็ให้ไปต้มผู้สมัคร เนาะ มาหอดบ้านเฮากะประชาชนก็ต้มหัวคะแนนมันยากแม่เนี่ย มันได้บ่ทอกันแมว ผู้เฮ็ดงานนี่ได้เป็นพันแม่เยจันท่าได้ห้าสิบบาทแม่มึงเอ้ย กูเลือกทอมึงอยู่เนี่ย อันนี้บอกในวัดบอกแต่เฮาถิ่มเฮาเด้อ จักแมนว่าแมนดอกผมมาเห็นมาทั้งสั้นวะ กินหัวคิ้วเฮาเสยนี่เดี๋ยวนี้ บ่บาปบ่บาปพี่น้องครับสาธุขอให้พี่น้องมีหังมีนั่นเด้อหลวงพ่อหลวงผมไปนั่งอยู่สามาเลยวันหนึ่งเย็นเย็นครับโอ้แต่มันหาเวลามานอนจังมือเนี่ยถามหลวงพ่อหลวงพี่ว่าเลี้ยงปลาอย่างมาสัมปปีปลาบ่แล้ววะ ปลาอย่างนี้สูบจักเทื่อบ่ล่ะ บ่สูบเนาะครับเนาะมีคนมาลอยเอาจักเทื่อบ่ เนาะ ลักปลานี่บ่มีเห็นห้อยนี่แม่ บ่หมู่ผมเลี้ยงปลาไว้ เอิ้นหมู่ไปกินบ่มีจักตัวเขามาลอยเนี่ยมาขึ้น มันเอาไฟฟ้ามาช็อตเอาครับพี่น้องที่เคารพครับผมขอขอบพระคุณล่วงหน้า ว่าผิดพลาดหยังกะอย่าถืออย่าสาถือว่าเป็นกันเองเพราะประชาธิปไตยเป็นกันเองด้วยครับเป็นกันเอง สิ่งที่เฮาเว้ามื้อนี้คันพี่น้องลงคะแนนเบอร์สอง นายกอับเป็นนายกร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ฟังแล้วไปแถลงไปเบอร์อื่นก็ ก็จักสิวางได้ ครับลองเบิ่งน้องมา ลองเบิ่งบ่ได้ก็ต้องมั่นใจความเห็นผมต่างการเลือกนี่ต้องมั่นใจ มั่นใจว่านายกอับนี่เฮ็ดได้ สี่ทิศสี่ทางที่เราเสนอนี่พ่อเป็นไปได้บ่ ให้ยำแหลกๆจังจะเห็นบอลหัด ยำดีๆครับจังสิพ่อกลางเด้ แม่บ่พี่น้อง ลาบไส้เพียบ่ขมคืนปานบี คนบ่มีศีลธรรมปกครองเมืองศูนย์เศร้าครับ นี่ผมกำลังด่าประยุทธ์ด้วยนี่ ประยุทธ์จันทร์โอชามันบ่มีศีลธรรมทางการเมือง เป็นนายกต้องเลือกตั้ง นี่ ยึดอำนาจจากยิ่งลักษณ์ผมว่าเป็นคนบ่มีศีลธรรมเปรียบเสมือนเป็นเพี้ยครับ เพี้ย เพี้ยมันบ่ขมขื่นปานบี ไม่ใช่ว่าสิบ่ขาเด็กน้อยบ่มันก็ยิงเด็กน้อยไปเลยเด้อครับ ครับ คันมันขาอีกผมจำเป็นต้องมารบกวนพี่น้องเด้ บุ๊ก ไปอีกบ่ ไปต่างคนต่างไปเด้อ <laughs> อย่าให้มีความรุนแรงเกิดขึ้นท้อลูกหลานเขาเว้าความจริง สิ่งที่เขาเว้านี่ผู้ใหญ่บ่กล้าเว้า ผู้ใหญ่นี่ซุบซิบกัน เด็กน้อยมันฟาดเลย ฟาดแล้วมันเว้ามันคือของมันเว้ยแม่นบ่ล่ะครับต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้ทุกคนอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ พวกเขาเป็นคนคือกัน มันเว้าไปเป็นตาฟังเลยครับ ผมก็สิไปเบิ่งไปแย่งลูกหลาน ผมบ่อยู่เบื้องหลังเบื้องหน้าเด้ผมมีหยังกับผมก็บริจาคให้เขาโลดเนาะสมัยเจ้าของชุมนุมเสื้อแดงนี่ ผมก็มีคดีครับ เดี๋ยวนี้มีอยู่สี่คดีแม่ โทษกันเล็กน้อยแค่ประหารชีวิตผมเนี่ย เป่าแค่นสื่อเขาหาไว้เป็นผู้ก่อการร้าย หาว่าเป็นผู้บงการพัทยาหาว่าละเมิดพระราชกำหนดของอภิสิทธิ์ครับยังสู่ความบ่ทันแล้วเด้ครับ คันติดคุกอีหลีก็ไปยามกันนี่เด้อพี่น้อง โอเลี้ยงบ่ต้องใส่น้ำตาลเด้อ สู้แล้วบ่ต้องย่านพี่น้องสู้แล้วบ่ต้องย่าน คนแกนนำนี่ ก็ต้องเสี่ยงจับเด็กน้อยเด็กน้อยบ่มีแกนนำครับจับบักนี่บักนี่ขึ้นครับโอ้ปรบมือให้ลูกหลานเฮาได้ไปหามันคักแท้ๆเด้อครับ ผู้ใดคุบเอาคุบเอาสิหักหักหักขาเสของมันบ่ย่านครับ ไอ้น้องไม้ผู้ยิ่งเป็นวิศวะ หน้าตางามๆเนี่ย ก็พวกหนูจะยุติ ถ้าอยากให้หนูยุติก็มาฆ่าหนูสิพะนะป้าดบอกไหมครับ เฮาเลยเห็นน้ำตาเลิกๆเนาะ ผมว่าภาระของประเทศต้นตอของปัญหานี่คันผู้นี้ผู้เดียวล่าออก ประเทศสงบครับ ออกไปประยุทธ์ฮั่นเห็นบ่ล่ะหาโอกาสด่ามันอยู่เนี่ย <laughs> ครับขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญครับขอบคุณล่วงหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ เอา